This is PZ Music.
นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนลง radar gun นะครับก็คือปืนแบบนี้นะปืนเรดาร์นะครับที่เอาไว้ชี้นะครับจุดเวลารถมาเนี่ยวัดสามารถวัดความเร็วรถได้นะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันเลยนะครับไปนะครับขั้นแรกนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับไปโหลดมานะครับนะครับ radar gun นะครับก็กด download this file ไปเลยนะครับกดดาวน์โหลดเลยกด agree and download นะครับกด main file ตรงนี้นะไปจากนั้นนะครับก็รอนะครับรอ5วิมันจะขึ้นมาแล้วนะครับโอเคขอกดปิดไปเลยนะครับนะครับเมื่อโหลดเสร็จนะครับจะได้โฟลเดอร์ตัวนี้มานะครับ radar gun นะครับ1.1.1.1.01 นะครับนะครับก็กดแตกไฟล์มาได้เลยนะครับกดแตกไฟล์มาเลยจะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับโฟลเดอร์ตัวนี้มาเข้าไปครับเข้าไป ขั้นแรกนะครับให้เราเปิดโฟลเดอร์เกมของเราขึ้นมาก่อนนะครับผมขอจัดแป๊บนึงแล้วกันนะครับนะครับต่อมานะครับให้เรากดเข้าไปที่ในไฟล์ mod ของเรานะครับกดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ Grand Theft Auto V นะครับกดเข้าไปเลย จะเจอเจ้าตัวไฟล์ 3 ตัวนี้นะครับอันแรกจะเป็น Native UI นะครับอันนี้ที่จริงอันนี้ไม่ต้องลงก็ได้นะครับแต่ว่าเพื่อให้มันง่ายนะครับก็จับทั้ง 3 ไฟล์ตัวนี้นะครับลากลงมาในโฟลเดอร์เกมของเราเลยนะครับลากลงมาเลยมันจะขึ้นว่าทับไฟล์เดิมไหมนะครับก็ทับไปแล้วกันนะครับโอเคนะครับกดกลับมาครับนะแล้วก็ต่อมานะให้กดเข้าไปที่โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับไปเลยจะเจอแบบนี้นะครับโอเคขั้นตอนนี้นะครับให้เราเปิด OpenIV ขึ้นมานะครับ OpenIV เปิด OpenIV ขึ้นมานะครับเปิด OpenIV ขึ้นมาก็รอสักครู่นะครับนะครับเมื่อเปิด OpenIV ขึ้นมาแล้วนะครับให้เรากดไปที่ Edit Mode นะครับกด Yes นะครับกดไปที่ Folder Mod นะครับกดไปที่ Update ครับกดไปที่ x64 ครับกดไปที่ DLC Pack นะครับแล้วเลื่อนหานะครับคำว่า Patch Day 8 ตรงนี้นะครับเนี่ย Patch Day 8 ตรงนี้นะเข้าไปครับ DLC .rpf ครับ ไปที่ x64 ครับ ไปที่ Models ครับ Model กดไปที่ตรงนี้นะครับโฟลเดอร์นี้อันเดียวเลย ไป กดไปที่ Weapon ครับ จะเจอพวกนี้นะครับก็ให้เราทำการลากไฟล์นี่ครับกี่ไฟล์1 4ไฟล์ตรงนี้นะครับลากลงไปใน OpenIV เลยนะครับลากลงไปเลยลากยังโอเคลากลงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำให้เราติ๊กedit mode อีกรอบหนึ่งนะครับปั๊บแล้วกดกากบาท OpenIV ออกไปได้เลยนะแล้วทีนี้นะครับกลับเข้ามาดูในไฟล์เกมของเรานะครับเข้ามาดูในไฟล์เกมของเรากดที่ plugin นะครับแล้วกดไปที่ LSPDFR นะครับแล้วเลื่อนลงมานะครับจะเจอคำว่าไหน หายอ๋อนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงไฟล์ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยไฟล์ที่เป็นรูปฟันเฟืองเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอขยายแป๊บหนึ่งนะ ตรง control นะครับ ตรงนี้จะเป็น lidar gun นะครับ ก็คือ key นะครับ numpad 7นะครับ ก็คือให้กดเลข 7 ที่ numpad นะครับ เราก็ดูแค่ key ไปเนี่ยว่าท่านผู้ชมอยากจะเปลี่ยนเป็นกดตัวอะไรหรือว่ากดอะไรก็สามารถเปลี่ยนได้ที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมไม่เปลี่ยนแล้วกัน ผมเป็น numpad 7เหมือนเดิม โอเค ถ้าท่านผู้ชมเปลี่ยนนะครับ ก็ให้กดไปที่ ถ้าท่านผู้ชมเปลี่ยนนะครับ ก็ให้เปลี่ยนเลยนะครับ ตรง radar key ตรงนี้นะครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็น key อื่นนะครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบเลขตัวอื่นนะครับ สมมติว่าท่านผู้ชมเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับ ก็กดไปที่ไฟล์แล้วกดไปที่ save เลยครับ ตอนนี้นะครับผมไม่ขอเปลี่ยนแล้วกันนะครับ โอเค ในเกมจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ
เอาละครับส่วนวิธีการใช้นะครับโอเค ตอนนี้ผมก็อยู่บน ถนนแล้วนะครับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ลงมาจากรถนะครับ แล้วก็กดตัว G นะ ลงเปิด Stop It ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดไปที่การปิดการใช้งานระบบอาวุธที่สมจริงก่อนนะครับ กดปิดไปเลยทีนี้นะครับให้เรากด เลข 7 นะครับ ตรง numpad นะครับ เลข 7 ตรง numpad นะครับค้างไว้นะ มันจะเด้งหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือมอนิเตอร์นะครับในปืนเขาเรียกว่าปืนวัดความเร็วครับอันนี้ก็จะปรับแกน x นะครับคือนี่นะครับไปทางซ้ายไปทางขวานะครับถ้ากดลูกศรทางขวาเนี่ยมันก็จะเลื่อนไปทางขวานะครับถ้ากดลูกศรไปทางซ้ายมันก็จะเลื่อนไปทางซ้ายนะครับต่อไป pos y นะครับก็คือแกน y นั่นเองนะครับกดลูกศรไปทางขวานะครับ มันจะลง กดลูกศรไปทางซ้ายนะครับ มันจะขึ้นสเกลนะครับสเกลก็คือขนาดนะครับเอาเล็กเอาใหญ่ก็ปรับกันได้นะครับ volume ก็คือระดับของเสียงนะครับอันนี้ก็จะดังขึ้นมาหน่อยนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร สีนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับถ้าปรับอะไรเสร็จแล้วนะครับก็กด save นะครับกด save ไปแบบนี้ครับก็ save แล้วนะครับ ต่อมานะครับเราจะปืนเรดาร์ออกมาเนี่ยก็คือไม่ใช่ปืนเรดาร์เราจะปืนวัดความเร็วออกมานะครับก็คือให้เรากดเลข 7 ตัว numpad นะครับไม่ต้องกดค้างนะครับกดเฉยๆนะเห็นไหมครับก็จะถือแล้วผมเอาใหม่ผมให้ดูใหม่กันนะครับเราจะเอาปืนวัดความเร็วออกมาเนี่ยให้เรากดเลข 7 ตัว numpad นะครับกดครั้งเดียวนะครับไม่ต้องกดค้างนะ เห็นไหมครับมันก็จะออกมานะครับแบบนี้นะส่วนวิธีการใช้นะครับวิธีการใช้ให้เรากดคลิกขวานะครับเนี่ยมันก็จะเหมือนกันเลยนะครับแบบนี้มันก็จะมีจออยู่ตรงทางขวาล่างขวานะครับก็แล้วแต่เราจะปรับนะทีนี้นะครับเราจะเห็นจุดเล็กๆใช่ไหมครับจุดเล็กตรงอันนี้ตรงกลางนะครับก็คือเราสามารถกดคลิกซ้ายเราจะวัดความเร็วมาได้นะครับชี้ไปรถคันไหนครับคลิกซ้าย เห็นไหมครับ ชี้ไปคันไหนคลิกซ้าย เห็นไหมครับ ชี้ไปคันไหนคลิกซ้าย ทีนี้นะครับถ้าเราอยากซูมนะครับให้เรากดไปที่ W นะครับกด W เพื่อซูมนะครับ แล้วก็ซูมแบบนี้มันจะบอกระยะห่างกับความเร็วนะครับ เห็นไหมครับ เราต้องกดคลิกซ้ายไปคลิกขวาค้างไว้นะครับคลิกซ้ายเนี่ยเพื่อดูว่ารถคันนั้นวิ่งความเร็วเท่าไหร่นะครับผมจะเอารถคันนี้ผมก็เอาชี้ไปที่คันนี้นะครับแล้วก็กดคลิกซ้าย เห็นไหมครับ ซ้ายซ้าย อันนั้น คลิกซ้ายกด W ก็ซูมครับ กด S เพื่อ ถอยออกมาครับเห็นไหมครับกด W เพื่อซูมครับโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ mod ตัวนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนลง mod อะไรนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ